โอเคเริ่ม85ครับโอเคครับ
ปรากฏลงไปสไนลูกโดนดักเกิดเย็ดแม่
หัวร้อนปาร์ตี้แตกอีก
ไอ้ยิงตายผมไม่เองบอกเลยอ่ะ
แสงเข้าครับแต่ มันไม่ได้แย่ครับได้อยู่นะ
กูรู้เปล่ากูรู้
เพราะไม่มีผมไม่มีผ้าม่านครับ
อะไร
แสงแรงไปหน่อยคิดว่าท้ายผมไม่ดำมากแล้วกันคิดอย่างนี้แล้วกัน สวัสดีทั้ง100 กว่าคนด้วยโอ้100 คน ดีใจจุงครับวันนี้เขินเลย ไม่เคย stream คนเยอะขนาดนี้
ผีพี่เห็นโอ้ผี
ผีมันวิ่งไอ้บ้า
ผี
ฮะผีหรือผี
เอาเล่นอะไรเอ่ย
ทำให้มันรู้ว่านรกมันมีจริง
ดูเคนกดยัง
เฮ้ยตีเขาคนแล้วเหรอ
ปรับไป
ยังไม่ตายนะตัวเขา
นั่นไงใช่คนจริงด้วย
เขายิงกันไปเถอะ มา โอ้โหแห้งยิงอย่างนี้ เอาชีวิตที่ไหนไปรอดครับ โอ้ my god ไม่สว่าง
เอาว่าทำไมยิงมาว่ะ
เอาว่ะเหี้ย
โอ้ยเค เอาดิ แคนแล้วว่าเยอะจัง แคนแล้วว่าเยอะจัง
ฮัลโหล
จะมา GTH บันเทิงกันจังวะ
ไม่ตาย
สไนบนหลังคาแดงหนึ่งครับ สไนบนหลังคาแดงหนึ่ง
พี่หนีมันจะดิดมันจะดิดดิดดิดล่อแม่มล่อแม่ม
อ้าวสโนว์ ก็ไม่บอกกันเลย
อ้าวอะไรอ่ะ
ในบ้านมีในบ้านมีในบ้านมีในบ้านเลขสอง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
รถบ้านมีครับรถบ้านมี
มีข้างหน้า
เข้ามาจากรถทาม
ซ่องกะหรี่มีซ่องกะหรี่มี
ไปเลยไปเลย
นะครับมันจะดิดเท่ากัน
มันนั่งอยู่มันนั่งอยู่
เฮ้ยสไน
ผมเข้าไปซ่องกะหรี่ ตายตายอีก
ลงมาแล้ว
รถสามเหลี่ยมมีรถสามเหลี่ยมมี รถสามเหลี่ยมมี ตายตายรถสามเหลี่ยมตาย ติดโอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อ
พี่โยรถพี่โยระวัง รถเพื่อน
ระวังรถระวังรถ
ตาย
ตายตายตายตัวตายตัว
รถ
ตายตายตายตัวตายตัว
รถ
เป็นรีบเก็บเลย ทั้งหมดว่ะ
โอ้
บ้านฟาร์มบ้านฟาร์มตายตาย
ไอ้ฟุก
ตึกส้มมีพี่
ขยะถังขยะ ตายตาย
มีดีมีดีเยอะนะ
ไปเพื่อนรอก่อนดีหลัง
ขับรออยู่รออยู่ ส้ม
ดีดี
ไอ้เนี่ยมันมีคน เยยัง
ตึกส้มมีตึกส้มมีตึกส้มมีครับ
ตาย
นี่กูยิงตายปะวะรู้สึกว่าเมื่อกี้กูถือว่ากูยิงกูเห็นอยู่ ถือว่าเรายิงครับ
ส่วนพี่ไปถาม
ได้ซิก
นั้นได้ไงเขาอายไป
เฮ้ยมากูได้ซิกวะ โอ้ my god เออซิกเรายิงซิกตายเว้ยจริงอ๋อยาหมดครับยามันหมด ยามันคงหมดจริงๆครับ
ไอ้ส้มแถวกันดูเลยดูเลยดูเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเพื่อนตายตึกส้มช่วยเพื่อนหน่อย
ลงเพื่อนตึกส้ม
จุดโดดตึกส้มมีครับ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วถึงรั้วแล้ว รถไข่หมูรถไข่หมู
นี่รถนั่นรถ นี่วายตายไป
โดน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 
ในกระดาษเหรอ
แรงไหมนะ
โชว์กัน
จุดโดดตึกส้มมีครับ โอ้ยิงไม่ได้
กลางป่าพี่
ตายแล้วทีเธอไอชิบหาย
ตึกส้มตึกส้ม
ตึกส้มเข้าตึกส้มเข้า ผมตายเลย
เฮ้ยไอ้สนาวเลยอ่ะ
แล้วกูโดนยิงจากไหนวะเมื่อกี้
ทางมันมีตลาดที่ไหนวะ
ใช่ไม่ใช่เพื่อนมันเป็นสกา
โอเค
เก็บเป็นสกาแล้วใครชื่อเอ็มมอนอะไรนี่วะ
อะไรนะพี่
ลองดูกระดาษหน่อยดิมีสไนเปล่า
เอ็มมอน
เปลี่ยน
เอ้ยไอ้เหี้ยหลุมหายอย่างไวเลย
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย ทำไมมันมีกล้องสไลด์ได้เย็ดเข้
หลุมหายอย่างไวเลย
ยิงแบบยิงไป40 นัดโอ้ my god ร้องไห้
ไอ้เหี้ยแต่ BX มันไม่มีว่ะ
ไมโครโฟนดังมากเลยเหรอครับไม่น่าเชื่อ ไม่เคยใช้ด้วย
เอาผมก็ละผมเหลือ2อันนะคนละอันนะ
เหี้ยแม่ง BX แม่ง
เอาหมดเลยใช้ตีเอง เอาเลยใช้ตีนี่
ก็ยิงอะดิฮอปฮอป
BX ที่ศพไม่มีสักอันเลยวะ
ไหนพี่นัทอยู่ไหน
ปิก
ใต้ดีคือไม่รู้อ่ะศพนะครับ
ยิงตรงไหนบ้างวะจำไม่ได้
ฮัลโหล
เห็นป่ะเห็นป่ะ
ไอ้ศพที่กูยิงตรงข้าง
สั่นสั่นโทรศัพท์สั่น
ฮอปตายหมด
เหมือนจะเคลียร์ เหมือนเราจะวิ่งอ้อมมาครับไม่เจอคนเลย
ยืมเพื่อนใช้ก่อนก็ได้พี่
เอาค้าง โอ้วิ่งแล้วค้าง
ผมมองไม่เห็นนะพี่นะ
ไม่มีแล้วอ่ะพี่เกิง
ฮอปตายสาม
เมื่อกี้ผมยิงตายไปกี่ตัววะตัวหนึ่งปะตัวหนึ่งอะตรงนู้นอะตรงนู้นจำได้ตัวหนึ่ง ตรงนี้ของเราเองแหละนะจ๊ะ
เฮียคอมดับเฉย
เข้าเมืองก่อนเลยปะเนี่ย
โอเค
แล้วแต่เลย
อยู่ก็ได้
ชื่อกูแน่นอนครับ
ฮอปอยู่ไหนอะ
ฮอปอยู่เนินตึกส้มเนี่ย
ใช่ปะเนี่ยจริงปะเนี่ยฮอปอยู่โนตึกส้มเหรอใช่ไม่เพื่อนไม่ ให้กูได้มีความสุขหน่อยเก็บของแป๊บนึงครับเพื่อน
ด้วย
ฮอปใจเย็นนะครับ
ผมมียาแล้ว
โอเค
เนี่ยศพต้นไม้เก็บไปเลย
วิ่งหลบก่อน
ไอ้เปาช่วยเก็บของหน่อยดิ
ไหน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ผมเก็บไม่ได้
โอเคปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อย
อยู่หน้าบ้านอยู่
โอ้ ของนี่อย่างเยอะ เมื่อกี้ตรงนี้ของเราครับ ไม่มีคนเลย เชียตัวซิก โอเคเหลือแต่ DX เหลือแต่ DX กับปืนเหลือแต่ DX กับกระสุน อ๋อนี่ไอมาอยู่นี่โอเค อ๋อนั่นเออไม่ใส่เกราะทิ้ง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  โอ้ fuck it ผี
มันตายอ่ะ
พี่แทนิกแทนิก on fire
ไหนว่าสวน
วิ่งไปนั่นอ่ะช่วยข้างหลังหน่อยนะช่วยซ้ำหน่อย
ไอ้ปามาช่วยเก็บของ
โอเคโอเคโอเค
ไหนพี่สวน
ไหน
ไม่ได้แล้วเร็วเก็บไปแล้วกาได้เปล่า
โอ้
เลยมันติดต้นไม้ว่ะ ไอ้เอ็งเก็บของพี่ไปใช้เลย
ไม้ตายแล้ว
เนี่ยพี่ ซัดตัวเนี่ยแต่ไม่รู้ใคร
เพื่อนบอกกระลาดเขา
อะไรนะ
ทำดูส้มเข้า3ตัวครับ ติดรั้วหลังดูส้ม2ตัวแล้ว ทำมาตึกส้มตัวหนึ่ง
ไม่ผม ซัดมาแต่ไม่ตกเลือดเก็บไปเลย
เรียนเบาเรียนไปเรียน เอาเลยเหรอ
พี่รู้ป่ะตัวนี้ไป
ขอดิ
อะไร
F200
ใช่เหรอ
เออ
ผมไม่เอาแล้วแหละเหี้ย เพื่อนห้องน้ำพี่ดีผมเก็บเลยนะ
ผมยิงไว้เองอะพี่ผมยิงไว้เอง เก็บไปเลย
น่าจุดเกิดน่าจุดเกิด
ไม่เป็นไร
มันจะเข้ามาเก็ตเล็กมันจะเข้ามาเก็ตเล็กวิทยาสองแท่งปูน
แค่ถึงกับนอนยิง
ดูนี่ มิสเตอร์เกิงมิสเตอร์เกิง
โคตรเท่
ตัว
ที่กูยิงมันตอนนั้นไปไหนแล้วโอ้โหแล้วหลุมศพหายไปแล้วโอ้ my god
มันเนียนมากเลย
ขอบุตตีหน่อยครับ ขอแชงนะครับ
ตายปะ
ตาย
เหลือตัว
โอ้ยแล้วจีดีแล้วแค่เราไปทำอะไรนั้นเอาตายเฉยเลย อยู่ไหนวะ
ถาม
Holy cap
ชมมั่งไม่
หมวก
สวนพี่อยู่ไหน
โอ้ fuck เอาดิเอาดิเอาดิ
กาลาเก้ากาลาโอ้ยเฮียคุณนึกว่า VS พี่มาดูนี่ดิเกิ้ง
อะไรวะ
ดูนี่มาดูนี่เร็วเร็ว
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
พี่เนี่ยกระโดดอยู่เนี่ยหลังเนี่ย
อะไรวะ
ไม่รู้แต่ ไม่รู้ แต่ขอนะให้ดูเฉยขอได้ไหมเดี๋ยวพี่ดูนี่
เอลเอสอยู่
ตาย
นัดระวังเอลเอสอยู่ตรงนี้
โอเค
เอาที่แม็กไปที่แม็ก
งง
เพื่อนใจเย็น
อ้อมไปนี่ไปไอ้ใครอยู่มาร์เก็ตเล็กวะถาม
ผม
เอาไว้แตกฮัลโหล
เออดี
เคลียร์เย่
สนัยอยู่ของครับ
ตบถังขยะของเอง
พี่ตโยพี่ดูผม
เองไหนครับผมเหรอ ผมยิงตัวเปล่าตาย ผมจำได้อยู่ เฮ้ยเงินดูดเงิน ของไม่เอาเงิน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 เย่
บอกเลยว่าไปเก็บของอีกรอบแล้ว
Caribbean TH Caribbean TH
พี่โยทำอะไร
ขวาบนขวาบน
พี่โยทำอะไรเดินวน
ขวาบนนี่ข้างในสุดเลยวะ นะพี่เอาใน
สวัสดีด้วยครับสวัสดีทั้ง180คนด้วยครับโหครั้งแรกที่มีคนดูเยอะแบบนี้ดีจุย ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับเกม Infestation ไว้จะ stream บ่อยๆนะครับช่วงนี้ผมก็ปิดเทอมแล้วนะครับเวลาว่างก็มีแล้วผมก็จะไว้ stream บ่อยๆแล้วกันครับ ก็กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผม
ตรงไหนหน้าส้มหรือว่าส้ม
หลังรั้วไม่สวัสดไปอ่านสวัสด
เอาเอง
สวัสดมัน ของผมเหรอครับจริงเปล่าไม่กล้าเก็บนะเนี่ยคือไม่กล้าเก็บเว้ย โกเก็บแล้วแบบมีเรื่อง มีเรื่อง
ตาย
ของผมใช่ป่ะเดี๋ยวเอาปืนไม่จำเป็นเอาไป
เฮ้ยนี่มันของฟรี
ปืนของผมใช่ไหม
ของฟรีบนนี่
ใช่ของคุณนั่นแหละรั้วนอกถังขยะ เคยเล่นกับแทนเองไหมเคยเล่นครับพี่ผมเคยเล่นกับพี่แทนครับ ของผมนะของผมนะโอเคนะผมดูดนะ โอเคนะ
โอ้ยเฮียเกือบตายสัตว์มีได้ไงวะ
โอเคนะผมดูดแล้วนะ
เดี๋ยวละ
ของผมนะของผมนะโอเคนะ
จัดเองเดี๋ยวจัดเอง
บ้านสองเข้านะบ้านสองเข้า
ทิ้ง โอเค
เฮ้ยเอาผมอยู่กับตรงๆอ่ะ
ซิกโอเคนะโอเคครับ ของผมก็ของผมโอเคถ้าทุกคนพอใจให้เป็นของผมก็เป็นของผมก็ได้โอเคนะ เราดู stream เลย
เอาพี่เก็บเลย
ใช่ครับพี่แทนคนดูเยอะอยู่แล้วครับแหมผมก็ติดตามพี่แทนอยู่แล้วอี ผม5 stack แมทแหละหลุดแน่นอน <laughs> stack แมทที่หลุดเลย
เนี่ยออยเก็บเดี๋ยวออย
ฟุกจะเก็บนั้นก็ได้ฟุก
ทิ้งได้
ปืนอะ
กูยืนเฝ้าแล้ว
ตรงเนี้ยเก็บก็ได้นะ
เก็บได้
กระเป๋าเก็บห่วงกระเป๋าเฮ้ยเฮ้ยสตาร์แน็ก เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ทีแม็กไม่ได้โอ้ stack ที่หลุดแน่ๆไม่เอาไม่ stack ไม่ stack นะ
ได้
เฮ้ยฮัลโหลใครลงปรับดี
เดี๋ยวเฝ้าลาน
ฮัลโหลฟังก่อนใครลงปรับดีมีสิทธิ์เลย
อีกแล้ว
นนคนชื่อนนอ่ะนี่ก่อน
ฮัลโหล
มานี่ก่อนมานี่ก่อนหายไปไหนแล้ว
ผมไปดิสเถอะครับไปดิสเถอะครับไปดิสเถอะครับ
มานี่ก่อนกูเก็บซิกมาก่อน
อิ่มนี่แบบ
เก็บของให้เพื่อนเลยเนี่ย
16กระบอก
แ
แคนอีโนลงอีเฮียอะไรกูไม่รู้กูไปแล้วกูอิ่ม ไม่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  ไม่ไม่นะครับ
ตรงนั้นมันมีซิกสองกระบอก
ก็ Facebook ผมก็มีนะครับก็กดติดตามกันมาได้โอ้
เปล่าสู้ดิเปล่า
สู้อะไร
แล้วพี่โย
อย่าเลย
สู้ใช่ไหม
อย่าเลยครับอิ่ม
จะสู้ปะ
เดี๋ยวผม
นี่ดูกูสายดูกระเป๋า
โย
ไม่สู้ได้ไหมอิ่ม ดิสเลยเหรอครับ อิ่มมากมาก อิ่มมากมาก
ครั้งแรก
ไม่คุ้มจะอยู่เลยไม่คุ้มไปเลย
ครับ
ไม่คุ้ม มีรถ
อิ่ม
ด้วยแคสกันแคส
เย้อิ่มเว้ย